ไอตัวใหญ่กว่าวะ
โอเค เลือก
เดี๋ยว
เลือกด่านตรงนี้เหรอ
พี่พี่จิน
มีการถ่ายคลิปอ่ะ
พี่จิน อายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ เกือบสิบเอ็ดแล้ว
เกือบสิบเอ็ดเหรอ
ใช่ถ้าถึงวันเกิดก็สิบเอ็ดแล้วแหละ
เลือกไหน
เฮ้ย นายอย่าเลือกรถถังทำงั้นฉันตายแน่
พี่สิบขวบแล้วเหรอ
โอ้โห จะรอดใช่ไหมเนี่ย
สิบขวบแล้วเหรอ
อ่าเกมระเบิด
พี่เพอ
อันนี้ไม่แน่ใจ
พี่เกเขาโตกว่าพี่เพอนะ
อันนี้ชิบหายแล้วโล
เออ รู้ตั้งแต่ตอนที่ไอโฟนมันเก้าขวบหรือแปดขวบแล้ว
ขวบ
รู้มาเกือบปีแล้วมั้งอันไหนเอาอันไหน
เอ่อ
ไม่ไม่เอาลูกบอลไม่เอาลูกบอลฉันขอร้อง
เล่น เออไม่เอา เบื่อเบื่อเกิน
เครื่องบินอีกแล้ว เครื่องบินอีกแล้ว
แล้วฉันจะฆ่าแกเก็บปืนมาก่อนเก็บปืนมาก่อน
เออ
นายแมปอะไรวะเนี่ยลองเล่นสิ
แบบอะไร
และอันนี้ด้วย
แกงในใครวะ
ไม่ อันนี้ไม่เอา อันนี้เดี๋ยวตาย
แกงในใครวะ
โอเค
ไป
โอเค มา มาดู มาเริ่มมากันเลย
เกมพีคแล้ว เราต้องอยู่ห่างไกลจากลมส่งให้มากที่สุด
เฮ้ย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 
อันนี้แกงในใครเนี่ย อันนี้แกงในใครเนี่ย
แตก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 อย่าพูดถ่ายคลิปอยู่จะต้อง
โอเค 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 โอเค
ไม่ไม่ไม่ฉันจะโดนฉันจะโดนฉันจะโดนนะบัดนี้
โอเค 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 โอเค
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เกือบเกือบเกือบตาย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 
โอเค ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
เพื่อนหลบหลบอย่าจิม สีเหลืองโดนแดก
เอ้ยมันเห็นเราไม่เห็นเราไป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 
สีเหลือง
สีเหลืองโดนแดก
เออ
อื้อหือก็ชนะไปเลยสิเจ๊
ไม่ชนะ ตายเหมือนกัน
โอ้ย
บวกสาม
โอ้โหได้บวก
บวกอันนี้บวกสองอันนี้บวกหนึ่งเออหนึ่งบวกศูนย์
อันนี้ไม่ได้เอามา
นายนายเอาให้มันเห็นก็พอเออ
พี่บวกสาม
อู้
อ้าวเฮ้ย ไม่เห็น
พระเจ้าแบบเนี้ยนี่ยากนะเนี่ย
โอเค
พระเจ้าจอร์จอับบันฮอล
ดีนะถือไฟฉาย เอ้ยอย่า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 
มืด อย่ามาเดินชนฉัน
โอเคฉันเป็นผี
ฉันให้นายรู้ไว้เลยนะ
ตาย
อีสีเหลือง อีสี
อีสีแดง อีสีเหลือง
อีสี